สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟนิ่มค่ะ นิ่มจะพา คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งคุณพ่อด้วยนะคะ มาเก็บของเล่นสมบัติของลูกของเราที่ไม่มีวันที่เราจะเก็บเสร็จสักที นะคะ คราวนี้มันทำให้มันเยอะเกินไปแล้วเราก็จะไม่มีวันเก็บได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่เริ่มจากการแยกประเภทค่ะ เราจะแยกประเภทของเล่นค่ะ เพื่อที่ก่อนที่จะเอาเข้าตู้แต่ละใบเนาะ ค่ะ ตอนนี้มันจะมีอยู่6ตู้ 6 ตู้เนาะก็ให้น้องๆเขาทำชื่อค่ะว่าเราจะเอาแต่ละตู้ชื่ออะไร อย่างเช่นของแรกตู้แรกของนิ่มก็จะเป็นของเล่นกลุ่มตัวต่อนะคะ กลุ่มหุ่นยนต์ กลุ่มรถแข่ง กลุ่มตุ๊กตา ฝั่งนั้นน่าจะเป็นกลุ่มอะไรคะ กลุ่มเครื่องครัว อันนี้กลุ่มของเล่นอื่นๆค่ะ ก็คือไม่อยู่ในกลุ่มประเภทของ5ใบนี้นะคะ ก็จะไว้ตรงโน้นนะคะ ของเล่นกล่องแรกนะคะ ที่นิ่มทำก็คือมันจะเป็นของเล่นกลุ่มตัวต่อนะคะกลุ่มลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ค่ะ กลุ่มอย่างนี้ค่ะ คุณแม่ นี่นะคะ กลุ่มลักษณะ เนี่ยมาจะทำให้แยกประเภทให้ ท่านผู้ชมที่บ้านดูก่อนครับ เป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะแยกนี้ค่ะ เนี่ย มันก็จะมีความเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ กลุ่มหุ่นยนต์ น้องวินจะเป็นแนวนี้ค่ะ มีนิดเดียว แต่ว่าน้องวินจะไปหนักแถวพวกเครื่องครัว เนี่ยใช่หมดเลยค่ะ <laughs> มีครกด้วยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะแยกมาไว้ อันนี้เครื่องปั่นค่ะ เราก็จะมาไว้ที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะได้รู้ประเภทของเล่น แล้วก็ถ้าของเล่นมันหาย เราก็จะได้รู้ด้วยค่ะว่า ไม่อยู่ที่เดิม เดี๋ยวส่งงานแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวลาแม่ๆไปก่อนนะคะ น้องวิน พี่เมย์เชฟแม่นิ่มนะคะ แล้วก็น้องแอดมินนะบ้านรวมทั้งพี่นงลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs>